เราก็เช่าบ้านนะคะ ก็ฝากชื่อไว้กับเจ้าของบ้านที่เราไปเช่าทุกที่แหละนะคะ ก็ย้ายบ้านมาตลอดนะคะ 20-30 ปีนะคะ จนเมื่อ 2 ปีที่แล้วก็ยังเช่าบ้านอยู่แล้วครูบอกว่าครูเคยมีรถเบนซ์ BM Lexus เพราะอะไร เพราะครูอยากได้รถก่อน เพราะว่ารถเนี่ย เวลาครูไปซื้อของครูขับรถไง ครูก็เลยเลือกรถนะคะ ก่อนซื้อบ้านนะคะ ซึ่งมันก็ยังผ่อนไม่หมดหรอกค่ะนะคะ ผลสุดท้ายธุรกิจล้มก็รถก็ถูกยึดไปนะคะ คนเรานะคะมีขึ้นมีลงตามสิ่งที่คนอื่นเคยบอกมาค่ะ แต่เมื่อครูเจอกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะ เจอทางลัดระดับโลกที่อัลเบิร์ตไอน์สไตน์รู้นะคะ โรเบิร์ตคิโยสกิรู้นะคะ โทนี่โรบินรู้ <coughs> ขอโทษนะคะ ครูจะใช้เสียงเบาๆโอเค ครูนะคะได้ตื่นรู้มากเลยว่า อ๋อทำไมชีวิตครูจึงตกต่ำตลอดระยะเวลา10กว่าปีนะคะ ไม่ใช่10กว่าปีสิ ตั้งแต่เล็กจนโต เราถูกปลูกฝังความเชื่อด้านลบๆมาตลอดชีวิตค่ะ มันทำให้เรานะคิดว่าชีวิตนะมันเปลี่ยนแปลงยาก ดวงมันขึ้นดวงมาลงนะคะ แข่งเรือแข่งพายแข่งได้แข่งบุญแข่งวาสนาไม่ได้นะคะ เราเชื่อแล้วก็เข้าใจความเชื่อผิดๆแบบนี้มาตลอดตั้งแต่เล็กจนโต เราถูกปลูกฝังมันมานานมาก ครูต้องขออนุญาตนะคะ ยกเนื้อหานะมหากาพย์21 วันเลเวล 3 ให้กับ ทุกคนได้มาฟังฟรีที่หน้าเพจตอนนี้นะคะ ขออนุญาตลูกศิษย์ทุกคนที่เรียนคอร์สนี้ด้วย ครูเชื่อว่าพวกเราคงจะ ยินดีแบ่งปันนะคะพอครูไปสอนแล้วครูก็เกิดการตื่นรู้มากๆเลยค่ะ และครูก็เลยอยากมาบอกพวกเราทุกคนหน้าเพจฟรีๆนี่แหละนะคะว่าวันนี้นะคะชีวิต ที่ผ่านมาของเราเราได้รับข้อความนะคะความเชื่อผิดๆตั้งแต่เล็กจนโตนะคะ มาตลอดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการหาเงินที่มันค่อนข้างยากลำบากนะคะ ดวงชะตาฟ้าลิขิตนะคะ เหงื่อไม่แตกไม่ได้ตังค์นะคะ ชีวิตเนี่ย คนอื่นเขาดวงดีอาจจะไม่ใช่เรานะคะครูนะคะ เจอแบบนี้มาตลอดค่ะ แล้วครูก็ไม่รู้เลยว่าเราเก็บสะสมเสบียงด้านลบมาตลอดเลยค่ะ มันทำให้พลังพระเจ้าในตัวเรามันลดลง สิ่งที่หนึ่งที่หนูจะต้องรู้ค่ะ หนูได้รับความเชื่อผิดๆนะคะ เกี่ยวกับการงานการเงินวาสนาทุกอย่างในชีวิตนะคะ หนูรู้ที่หนูได้ยินมามันผิดทั้งหมดเลย หนูดูยังไงคะว่าผิดทั้งหมด หนูดูจากคนที่เขาบอกหนูค่ะ ถ้าวันนี้คนที่เขาบอกหนูมีชีวิตที่ดีขึ้น มีชีวิตที่ยอดเยี่ยมขึ้น แล้วมันเป็นชีวิตที่หนูปรารถนา นั่นหมายความว่าเขาบอกถูกค่ะ แต่ถ้าสิ่งที่เขาบอกตัวเขาเองก็ยังลำบาก ยังเหนื่อยยาก ยัง ไม่ได้มีชีวิตที่ดีขึ้น นั่นหมายความว่าเราได้รับข้อความมาผิดค่ะ เราถูกปลูกฝังนะความเชื่อผิดๆมานับล้านล้านปี นี่คือสิ่งที่ครูไปเรียนกับโทนี่โรบินค่ะ และครูตื่นรู้หนักมากเลยว่า เออว่ะทำไมเราต้องไปเชื่อแบบนั้น ความเชื่อที่ ใครก็ไม่รู้บอกเรามา แล้วเขาประสบความสำเร็จขนาดไหนเราก็ไม่รู้ค่ะ แต่เมื่อเราเจอกฎวิทยาศาสตร์ระดับโลกเฮ้ย คนที่รู้คือคนระดับโลกทั้งนั้นเลย และคนที่บอกความเชื่อผิดๆเราคือคนแถวบ้านเรา ไม่ใช่คนระดับโลก ครูมีสมองอัจฉริยะค่ะ ครูจึงรู้ว่าเออว่ะ ครูจึงลบล้างความเชื่อเดิมๆไปหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ แข่งเรือแข่งพายแข่งได้แข่งบุญวาสนาแข่งไม่ได้ค่ะ ครูบอกไม่ใช่ ถ้าเรารู้ทางลัดเราแข่งได้หมด ดวงขึ้นดวงลงครูบอกว่าไม่ใช่ ดวงฉันขึ้นอย่างเดียวไม่มีลง เห็นไหมครูกำหนดความเชื่อใหม่ค่ะและครูยกเลิกสิ่งที่ครูเคยจดจำมาเกี่ยวกับความเชื่อผิดๆทั้งหมดค่ะครูยกเลิกหมดเลยค่ะครูได้ตื่นรู้ว่า โดยส่วนใหญ่นะของลูกศิษย์ทุกคนที่ยังไม่เปลี่ยนแปลงชีวิตคือเขาแอบไปได้ยินหรือเขาได้ยินข้อความที่ถูกปลูกฝังเข้ามาตั้งแต่เล็กจนโตค่ะ เช่นนะคะมีสามีกี่คนก็เลิกหรือ มึงทำอะไรก็ล้มเหลวพ่อแม่พูดบ้างอะไรพูดบ้างค่ะ ซึ่งเราเองก็ต้องมองดูค่ะว่าคนที่เขาบอกเราเขาประสบความสำเร็จหรือยัง นี่คือสิ่งที่ถ้าเรารู้ข้อเดียวแล้วเราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตแล้วก็ประสบความสำเร็จได้เลยครูลบล้างความเชื่อผิดๆนะคะแบบนี้ด้วยการที่ครูบอกว่ามันไม่จริงหรอก เพราะ สิ่งที่เขาพูดถ้าเขาทำได้เขาต้องประสบความสำเร็จสิคนที่พูดกับเรายังไม่มีใครประสบความสำเร็จเลยเราว่าจริงไหม คนที่พูดกับเราก็ยังมีชีวิตที่ยากลำบากจนวันตาย ดังนั้นครูไม่เลือกค่ะครูเลือกที่จะเชื่อความเชื่อใหม่ๆค่ะบอกกับตัวเองใหม่ค่ะกราฟครูสิตาตั้งแต่รู้จักกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดขึ้นแบบนี้เลยค่ะ ขึ้นแบบนี้เลยค่ะทุกวันนี้นะคะครูประสบความสำเร็จมากๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นธุรกิจคือทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปหมดเลยค่ะการงานการเงินความรักความสุขสุขภาพการแบ่งปันคืนสู่สังคมดีหมดเลยค่ะ ที่ครูไอคือครูสอนเยอะนะคะและเวลาทุกครั้งที่ครูสอนมหากาพย์21วันนะคะ ครูจะป่วยเป็นเรื่องปกติมากๆเลยนะคะการที่เราเรียนทำไมต้องเรียนมหากาพย์21วันเพราะว่ามันจะเปลี่ยนสันดานใหม่นะคะมันจะเปลี่ยน <coughs> ขอโทษค่ะเปลี่ยนพลังงานใหม่แต่ทุกครั้งที่ครูป่วยเนี่ยจะเป็นอาการคือเจ็บคอนะคะหรือว่าตัวร้อนนะคะซึ่งพวกเราอาจจะไม่รู้นะขนาดครูนมเน่านะคะ กับแคมป์ครูยังไม่บอกใครเลยนะคะแต่ว่าอันนี้คือไออันนี้คือ ไม่ได้เจ็บป่วยมากค่ะครูสบายๆนะคะทุกครั้งครูรู้ว่ามันจะต้องเกิดแรง สั่นกระเพื่อมปัญหานะคะเพราะให้เรารู้ว่าเนี่ย DNA เรามันกำลังจะเปลี่ยนเห็นไหมทุกครั้งที่ครูนะคะครูถึงย้ำลูกศิษย์ว่าถ้าเราเรียนมหากาพย์21วันเราต้องเรียนต่อเนื่องวันละ1คลิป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 เพื่อเปลี่ยนแปลงนะคะ DNA ของเราใหม่ DNA ความเชื่อของเราใหม่ถ้าคุณเรียนขาดไปวันหนึ่งคุณต้องเริ่มต้น day 1ใหม่ครูบอกอย่างนี้กับลูกศิษย์นะคะที่เรียนคอร์สทุกคอร์สเลย นะโดยเฉพาะมหากาพย์21วันการจะลบล้างความเชื่อผิดๆนั้นมันต้องมีการนะสร้างนะคะ DNA ความเชื่อของเราใหม่ค่ะผ่านการเรียนต่อเนื่อง21วันซึ่งเนื้อหาต้องต่อเนื่องด้วยนี่คือสิ่งที่2ค่ะถ้าคุณรู้สิ่งนี้คุณทำไมคุณถึงเปลี่ยนนิสัยไม่ได้เพราะคุณยังไม่ได้ดูมหากาพย์21วันคุณไม่ได้ดูวันละ1คลิป ดูแล้วทำ ดูแล้วทำดูวันละแค่คลิปเดียวค่ะ เมื่อ21วัน เราเรียนครบค่ะ DNA เราจะถูกบรรจุใหม่ค่ะแต่มันจะเกิดขึ้นกับคนที่เรียนแล้วทำเท่านั้นคนที่เรียนอย่างเดียวไม่เปลี่ยนแปลงค่ะ ครูสิตาค่ะเปลี่ยนสันดานตัวเองใหม่ค่ะผ่านการเทรนนะคะ21วัน Train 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 ค่ะทุกครั้งที่ครู train ตัวเองค่ะ ครูจะมีปฏิกิริยาแบบนี้ค่ะสมมติว่าวันนี้วันที่9ที่เราสอนนะคะก็จะมีอาการแบบนี้คือจะเจ็บคอบ้างตัวร้อนบ้างเป็นเรื่องปกติค่ะแต่เรารู้ว่าเฮ้ยเนี่ยคือการ ตอบโต้นะคะของจักรวาลในตัวเราที่จะบอกเราว่าเฮ้ยเรากำลังเปลี่ยนคลื่นอยู่นะวันนี้นะคะคุณเห็นงูลอกคราบไหม คุณเคยเห็นไหมเวลางูลอกคราบ เวลาจะไปสู่สิ่งที่ดีกว่ามันจะมีปฏิกิริยาบางสิ่งบางอย่างที่มันเกิดขึ้น ต้านให้เราเห็นว่าเฮ้ยมันมีบางอย่างเกิดขึ้นกับเราค่ะเสร็จแล้วเราก็จะไปสู่สิ่งที่ดีกว่า นั่นเองมันก็เหมือนกันค่ะวันนี้ถ้าร่างกายครูไม่บอกครูว่าครูจะเปลี่ยนแปลงครูก็ยังคงเหมือนเดิมค่ะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นค่ะครูแค่ไอเองค่ะซึ่งมันดีมากค่ะ ถ้าหลุดวันหนึ่งต้องเริ่มต้นใหม่ใช่ค่ะถ้าคุณต้องการเปลี่ยน เข้าใจคำว่า21วันไหมคะครูสิตาทำ21วันทุก21วัน ตลอด2ปีค่ะ ครูสิตา <coughs> ทำ21วันทุก21วันนั่นหมายความว่าทุก21วันจะมีเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นกับครูตลอดค่ะอาจจะเป็นเรื่องราวนะคะคนนินทาบ้างแหละคนว่าเราบ้างแหละ ทีมงานออกบ้างแหละ <coughs> อะไรก็แล้วแต่นะมันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นทุก21วันตลอดอยู่แล้วนะคะแต่เฉพาะมหากาพย์21วันเลเวล1เลเวล2เลเวล3เนี่ยมันจะเกิดการป่วยเพราะว่า <coughs> มันเป็นคอร์สใหญ่นะคะที่จะต้องช่วยเหลือผู้คนขออภัยด้วยนะคะที่ไอ นั่นแหละคือการเปลี่ยนแปลงชีวิตครูค่ะจำไว้นะลูกนะเวลาเราจะเปลี่ยนคลื่นเปลี่ยนพลังงาน เราจะต้องมีบางสิ่งที่มันเข้ามาสะท้อนให้เรารู้ว่าเนี่ยเรากำลังเปลี่ยนแต่โดยส่วนใหญ่มนุษย์ค่ะพอเรา มีเหตุการณ์สถานการณ์ที่มาบอกเราว่าเรากำลังจะเปลี่ยนค่ะเราจะถอยหลังแต่ครูสิตาเดินหน้าค่ะเพราะครูรู้ว่าการคิดดีคิดบวกการเปลี่ยนอารมณ์นี้คนระดับโลกเขาทำกันแต่มนุษย์ส่วนใหญ่ค่ะพอเจอเรื่องราวที่ทำให้ท้อใจเหนื่อยใจโอ๊ยร่างกายไม่ไหวคุณจะท้อแล้วคุณจะไม่ทำค่ะแต่ครูสิตาไปต่อค่ะ เราจึงเห็นครูสิตาค่ะเปลี่ยนชีวิตเร็วมากค่ะสินค้าครูนะคะถูก pre-order เป็นล้านล้านชิ้นค่ะ เพราะครูรู้ว่า สิ่งดีรอเราอยู่ค่ะ สิ่งที่3ค่ะนอกจากเราทำมหากาพย์21วันเรา train ตัวเอง21วันต่อเนื่องแล้วสิ่งที่3ที่เราจำเป็นที่จะต้องรู้ค่ะ <coughs> ขออภัยค่ะ สิ่งที่3ค่ะครู ไม่มองปัญหาครูมองแต่เป้าหมายค่ะเพราะทุกเนื้องานมีปัญหาหมดค่ะแต่ครูเลือกที่จะมองเป้าหมายเท่านั้นค่ะ ครูเลือกที่จะมองเป้าหมายเท่านั้นค่ะเมื่อไหร่ที่เรามองปัญหาปัญหามันจะเยอะขึ้นสังเกตไหมทุกชีวิตทุกอย่างที่หนูทำอยู่ในชีวิตเนี่ย มันจะมีทั้งปัญหาแล้วก็เป้าหมายจริงไหมแต่มนุษย์โดยส่วนใหญ่มักจะมองปัญหาโอ๊ยเกิดปัญหาอีกแล้วเกิดปัญหาอีกแล้วและเอาเวลาไปโฟกัสปัญหาค่ะแต่ครูสิตาเอาเวลาไปโฟกัสเป้าหมายค่ะ ปัญหามันแค่ สิ่งที่เราต้องผ่านมันไปอ่ะครูไม่เคยเอาตัวเองไปจมกับปัญหาค่ะครูเอาตัวเองนะคะเดินชิวผ่านปัญหาและเห็นปัญหาเป็นเพียงแค่ธุลีดิน นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ครูประสบความสำเร็จ7เดือนนำพาธุรกิจสู่100 ล้านค่ะ ปัจจุบันประสบความสำเร็จมากมายมหาศาลค่ะมันไม่ใช่100 ล้าน แบบที่เราเข้าใจด้วยนะคะมันมากมายเหลือเกินค่ะปัจจุบันครูขยายธุรกิจไปเดือนนี้น่าจะ150ประเทศเยอะมากเลยค่ะประเทศบางประเทศครูไม่รู้จักด้วยซ้ำผ่านฝีมือคนไทยคนลาวคนม้งคนกัมพูชาค่ะ มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยค่ะผู้หญิงที่จบแค่ม.6 มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยค่ะคนที่พูดภาษาอังกฤษก็ไม่ค่อยเป็นมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยค่ะคนที่ไม่มีแต้มต่อทางสังคมมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยค่ะคนที่ไม่ได้ยิงแอดโฆษณาแต่สามารถนำพายอดธุรกิจไปมากมายมหาศาลเหลือเกินค่ะสร้างคนนะคะให้มีรายได้100 ล้านกันมากมายมหาศาลค่ะ ลูกศิษย์ครูค่ะเรียนกับครูนะคะสร้างกำไร100 ล้านครูรวยกัมพูชานะคะสุชาดาสลักม่วงนะคะเจ้าของแบรนด์ 4YL เรียนกับครูค่ะ สร้างยอดธุรกิจไป100 ล้านทุกคนที่เรียนกับครู100 ล้านมีแบรนด์ที่บอกเราไม่ได้ด้วยหลายแบรนด์มากค่ะ อีกคนนึงเคยมาพูดถ้าใครที่อยู่ตอนนั้นจำได้เนาะเขามาเรียนนะคะมหกรรม21วันสร้างกำไรฟรีๆ50 ล้าน ทำไมคนที่ดูครูสิตาจึงเปลี่ยนแปลงชีวิตเพราะครูสิตาทำมากพอและถ่ายทอดประสบการณ์จากทฤษฎีตัวเองค่ะเฮ้ยเราทำได้อย่างนี้เราบอกเวลาคนเอาไปทำมันก็เลยเปลี่ยนคนที่ไม่ทำก็เลยไม่เปลี่ยน ชัดเจนไหมคะดังนั้นเนี่ยหลายคนนะคะกลัวการขายมากเลยนะคะขายไม่เป็นขายไม่เก่งทำอย่างไรดีครูบอกว่าไปเรียนซะนะคะสุดยอดคอร์สที่ครูกำลังจะเปิดนะคะล่าสุดนี้นะคะสำหรับใครที่ อยากจะประสบความสำเร็จนะบางคนกลัวการขายแต่คุณก็ขายมันอยู่ดีนะคะครูสิตาเป็นคนที่ขายเก่งมากเลยค่ะก็เลยประสบความสำเร็จเร็วมากเลยค่ะเพราะว่าบนโลกนี้เราขายหมดค่ะเราจะขายความรู้เราจะขายไอเดียเราจะขายวิชาหรือเราจะขายตัวเราบางคนทำงานประจำเรียกว่าขายชีวิตไปเลยนะคะมดลูกหายบ้างนะคะตับไตหายบ้างนะคะวันนี้นะคะสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตคุณรู้หรือยังว่า จากวันนี้เป็นต้นไปจากวันนี้เป็นต้นไปอีก100 ปีนะคะโลกเราจะอยู่บนสังคมก้มหน้าอย่างสมบูรณ์แบบแล้วนะคะเอาง่ายๆว่าอีก2 ปีข้างหน้าเนี้ยเราจะแทบไม่เห็นร้านค้าที่เปิดร้านแล้วเราจะต้องซื้อของทุกอย่างนะคะผ่านมือถือนะคะแม้แต่กับข้าวกับปลาในครัว ทุกอย่างเลยค่ะคุณจะต้องซื้อมันผ่านมือถือนี่คือเทรนด์ของโลกเรียบร้อยแล้วแล้วเราล่ะทำอะไรกับมันนะคะวันนี้นะคะคอร์สนี้ครูนำเสนอสำหรับคนที่อยากจะขายเก่งขายเป็นนะคะขายให้ปังครูสิตาไม่ได้ยิง ad โฆษณาเลยค่ะแต่สามารถนำพาธุรกิจไปก้าวไกลมากกว่าที่คุณคิดค่ะครูไม่พูดเยอะกว่านี้เพราะเดี๋ยวเราจะช็อก cinema นะคะเอาเป็นว่าเชื่อก็ลงไม่เชื่อไม่เป็นไรค่ะ5วันนี้ครูจะสอนเนื้อหาใหม่นะคะเกี่ยวกับการขายนะใน วงการที่ครูคร่ำหวอดและสามารถสร้างลูกศิษย์นะคะประสบความสำเร็จนะคะเซ็นสัญญา 5,000 ล้าน100 ล้านหมื่นล้านนะคะมากมายมหาศาลค่ะกับสุดยอดคอร์สนะคะรวยพลิกฟ้าบ้าการขายกับครูสิตานะคะคอร์สนี้เนื้อหาเนี่ยจริงๆต้องบอกว่าเนื้อหามันไม่สามารถคำนวณได้นะครูตีต่ำอยู่ที่ 89,000 นะจริงๆมันต้องเยอะกว่านี้นะคะจริงๆมันต้องสัก 2-3 แสนด้วยซ้ำค่ะแต่ครูขายคอร์สวันนี้นะคะอยู่ที่นะคะ 25,000 บาทนะคะสำหรับคนที่ดูไลฟ์นี้นะคะราคาก็จะขึ้นไปเรื่อยๆนะคะตอนนี้สอบถามชั่วคราวไปที่ Line @teacher sita ก่อนนะคะ @teacher sita นะคะ .com ได้ไหมที่รัก
ไม่ต้องค่ะ
@teacher สิตานะคะอย่าลืมใส่ @teacher สิตาค่ะว่าหนูต้องการลงคอร์สรวยพลิกฟ้าบ้าการขายนะคะในราคาพิเศษ 25,000 บาทเรียน 5 วันค่ะการันตีความคุ้มค่าเลยว่าชีวิตคุณจะเปลี่ยนนะคะถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะขายเก่งนะคะวันนี้ไม่ขายก็อยู่ไม่ได้ยังไงคุณก็ขายอยู่ดีนะคะบ้าแล้วรวยทำอย่างไรขายให้โลกจำทำอย่างไรพลังงานดีไม่ต้องยิงโฆษณาก็ปังนะคะสร้างยอดขายให้เป้าแตกนะแหกค่ายสอนคอนเทนต์แบบ NLP ทำอย่างไรอยากรู้ไปโรงเรียนค่ะถ้าคุณนะคะเรียนฟรีกับครูสิตาไม่ได้ผลไหวเลยนะคะอย่าลงคอร์สแคมป์สัมมนาเพราะครูไม่ได้อยากได้เงินเราครูอยากให้เราเอาเงินไปต่อยอดเพื่อให้เราเลเวลขึ้นค่ะพัฒนาตัวเองมากขึ้นโทรศัพท์ยังอัปเกรดตลอดเลยแล้วเราล่ะอยู่ที่เดิมมันจะได้ผลลัพธ์ได้อย่างไรนะคะก็นะคะถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะอยากเรียนก็เรียนไม่อยากเรียนก็ไม่ต้องเรียนนะคะเพราะว่าครูก็ไม่ได้รับทุกคนนะคะดังนั้นเนี่ยรวยพลิกฟ้าบ้าการขายเหมาะสำหรับคนที่อยากจะขายเก่งทุกกรณีนะคะถ้าคุณอยากจะขายเก่งคุณต้องเรียนกับคนที่ขายโคตรเก่งค่ะคุณจึงจะขายเก่งนะคะเรียนกับใครไม่ได้ผลนะคะมาเรียนกับครูนะคะสุขล้นแน่นอนแต่ต้องเรียนฟรีให้ได้ผลก่อนขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันนะคะวันนี้ <coughs> ไอนิดหน่อยขออภัยที่ทักน้อยด้วยนะขอบคุณทุกคนมากๆเลยขอแบ่งผลบุญให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะนำพาชีวิตเปลี่ยนแปลงแบบก้าวกระโดดค่ะลุกขึ้นมาเป็นคนไทยระดับโลกไปด้วยกันค่ะเพราะครูเชื่อว่าบนโลกนี้ยังมีคนมากมายค่ะที่ยังขาดแคลนค่ะและอยากเจอทางลัดแบบที่พวกเราเจอเราโชคดีมากที่ได้เจอครูค่ะและครูก็โชคดีมากที่ได้เจอพวกเราค่ะจนกว่าจะเจอกันใหม่กับคลิปหน้าวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะขอบคุณทุกคนมากค่ะ อย่าลืมนั่งสมาธิขอบคุณทุกสรรพสิ่งแล้วนอนนะลูก Love you เย้ สั้นนะสั้นนะโอเคนะตัวเอง